วางก่อน
พร้อมไหม พร้อมนะคะ
เซตนี้กรี๊ดดังมากแน่นอนอ่ะ
ชัวร์
อย่ามาให้เจออีกเลย เฉยๆไปเลยดีกว่า เจ็บเกินไป ที่จะคบหาไม่อยากจะมองเห็นหน้าใครๆ ไปไกลๆให้ห่างกัน เห็นแล้วฉันยิ่งปวดใจ ไม่อยากจะได้ยินอะไรจากเธอฉันไม่อยากฟัง ก็อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างอยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว กับเธอฉันคงไม่มี ไม่เหลืออะไรสักอย่าง เมื่อเราเดินอยู่คนละทางก็อย่าตอกย้ำให้ช้ำเกินไป เธอจะเดินไปจากฉัน ฉันก็เสียทุกอย่างไป โปรดอย่าบอกว่าเพราะอะไรอย่าเลยฉันไม่อยากฟัง อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจาง ให้ใจมันดีกว่านี้บ้างก็อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ใครจะดีจะร้ายยังไง ฉันไม่ต้องการฟัง อยากจะปลดปล่อยทุกอย่าง อยากอยู่ลำพัง อยากอยู่คนเดียว อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง ให้รอยร้าวมันเจือจางให้ใจมันดีกว่านี้บ้าง อยากให้เธอนั้นลืมทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง อยากอยู่เงียบๆคนเดียว
อ้าว ครู Tao เหมือนมีอะไรจะพูดครู Tao
พี่
ครับ
ตอนท้ายอ่ะพี่ลืมครับ
เอาตอนท้ายก่อนแล้วกันครับ
พี่ลืมครับ
ท่อนท้ายต้องซ้อมใหม่เลย balance ใหม่เลย แล้วก็ปิดคำไม่ปิดปากไม่เท่ากันด้วยว่าเดียโอมันยังไง แล้วก็ balance ยังไม่ได้เลย นะครับ แล้วก็ ของ Tao ไอ้ท่อนเปลี่ยนคีย์ครับ มันยังไม่รู้สึกว่าส่งพอนะ แรงได้อีกสองคนนี้ นอกนั้นก็เล็กน้อยๆครับเดี๋ยวค่อยปรับไป
โอเค ครูรักขา
ครับโดยภาพรวมก็ชอบครับเพราะว่าเพลงนี้ก็
ถูก
มันต้องการความนิ่งอ่ะ
อืม
แล้วทุกคนก็นิ่งไม่ล็อกแรกไม่เลิก ไม่ออกนอกเรื่องนอกราวแล้วก็เห็นว่าซ้อมกันเยอะอยู่แต่ทำไมตอนจบเป็นแบบนี้ไปได้วะ
อืม
เท่านั้นเอง นะเก็บให้ครบเท่านั้นแหละไม่มีอะไรน่าห่วงก็ ตั้งใจให้ดีๆเพราะว่า กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเสียงดัง จนได้ยินมอนิเตอร์ไม่ชัดนะหมายถึงเสียงกรี๊ดผมเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น
เสียงกรี๊ด
นะเพราะครูจ้างหน้าม้ามาอีก400คนมาเพิ่ม ให้คอนเสิร์ตเราดูคึกคัก ไม่ใช่แค่นั้นแหละ ที่เหลือ ก็ชอบแล้วล่ะก็ ร้องก็คือ ข้อดีนะก็คือยังไม่รู้สึกว่าเค้นมากเกินไป
ใช่
ไม่เค้นในการร้องไม่เค้นอารมณ์ว่าเศร้าเหลือเกิน แต่ว่ามันก็โอเคมันก็ไม่ขาดไม่เกินอยากชมบ้าง
อืม
เพราะส่วนใหญ่พอร้องซ้อมใหญ่จะโดน
ตลอด
ด่าซะเป็นส่วนใหญ่ขอชมว่านิ่งดีไม่มากไปไม่น้อยไปแต่ว่าเก็บเรื่องร้องให้เนียบหน่อยก็คาดหวังว่า3คนนี้น่าจะทำอะไร ได้ดีกว่าเมื่อกี้
โอเค
ครับ
ของครูก็ เจิดอะเจิดอะวันนี้สามคนเป็นทีมเวิร์กที่เจิดอะ จริงๆอย่างครูรักพูดเลยไม่มากไปไม่น้อยไปแต่ครูมองไม่เห็นตาคชาครูอยากเอา กรรไกรมาตัดหัวเอ้ยตัดผมเธอทีเดี๋ยวนี้ มันมองไม่เห็นมันเลย ฮะ ติดกิฟต์เลย
ผมก็พอ
ตัดมาเติมไหม
ดีนะดีทั้งสามคนก็เรื่องร้องอีกนิดเดียวเท่านั้นเองทั้งภาพรวมโอเคมากนะใช่เหลือง balance เสียงกันนิดนึง
ค่ะก็อารมณ์ไม่หลุดนะแม้จะใครร้องก็ตาม แต่ละคนก็อยู่ใน character แล้วการที่ได้ส่งพลัง ซึ่งกันและกันก็ดีมาก Tao นิดนึงระวังหน้าผากบางทีเครียดเกินไปมันจะย่นอยู่ตรงเนี้ยแทนที่จะเป็นเฟรมอาทิตย์นี้
เฟรมก็ยังมีอยู่แต่น้อยน้อย
นะคะระวังนิดนึงนะระวังหน้าผากที่เหลือก็ขอบคุณดีค่ะ
ก็โดยรวมก็ดีแต่ว่าคุณนิวไม่ชอบตอนจบเหมือนแบบ ไปถ่ายแบบกันตอนจบ อะไรอย่างเงี้ยคือจริง ๆ มันก็น่าจะอยู่ตรงนั้นอะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็แบบใช้ความรู้สึกกับภาพที่จบไป
อันนี้เขา create เองป่ะคะ
เดี๋ยว
โอเคว่ากัน
นะลองปรับนิดนึงนะ เพราะว่าตอนเนี้ยคือมันอาจจะอยู่ที่คือมันน่าจะแบบปล่อยจบไปเลยดีกว่าแบบเพราะมันกำลัง touch แล้วก็หันหลังไปแล้วก็แบบเข้า pose อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เห็นด้วยว่าแบบท่าสุดท้ายมันไม่ได้อยากอยู่คนเดียว มันไปซบกันทำไม
อยากอยู่กันสามคน
เอาคนเดียวดิคนเดียวมันมาถูกทางแล้วอ่ะอยากอยู่คนเดียวก็แยกกันก็ได้แยกกันบ้างก็ได้
ครูฟอย
มันจะไม่ขัดกัน
ติดนิดนึงของเฟรมมาสุดท้ายลูกตอนจะจบอะตอนที่คือพอดีท่อนเราอะมันเป็นท่อนที่มันเหมือนขึ้นเขาอะให้ใจมันดีกว่านี้บ้างแล้วหน้าลงมาเป็นไง <laughs> นึกออกปะมันให้มันต่อไปอีกนิดนึงให้เขา
ต่อ feeling นะ
ใช่คืออย่าเพิ่งรีบถอดร่างออกมา
ให้ Tao หน่อย
ต้องส่งไปให้ Tao นิดนึงเนี่ยค่ะอย่าให้มันขาด
เปลี่ยนใช่ไหม
ประกอบตอนแรกกับแคนนอน3คน
แล้ว
แคนนอน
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 แคนเรียกอะไรกัน
แล้ว
โป้ผมว่าดีเหมือนกันนะคือว่าตอนท้ายเนี่ยแทนที่จะประสานหมดใช่ไหมครับเป็นทีละคนก็ได้นะมันจะได้เพราะว่ามันปิด
โชว์
คำเหมือน
ลองดิลองดิลองดิ
ที่ไหน
แคนนอนแคนนอนน่ะ
ฉันต้องการ
ดีด็อก
ทวนบางอย่าง
ตอนนี้กลายจะเป็นซีคีดีแล้วนะ
ครับ
อยากอยู่
เงียบๆคนเดียว
จริงนะ
โอเค
แต่มันต้องวอแหวนมันต้องมาพร้อมกัน
ใช่
นั่นแหละ
ไป
แต่ตอนก่อนที่เปลี่ยนคีย์อ่ะที่เฟรมประสานอยู่อ่ะอันนั้นเอายังเอาอยู่นะเพราะไม่งั้นมันไม่ส่งช่วย Tao เลยเข้าใจป่ะก่อนไปบริดจ์อ่ะ
แล้วทำไมต้องช่วย Tao อ่ะ
ฮะว่าเดี๋ยว Tao มันพอส่งมาปุ๊บเดี๋ยวทำไมต้องตอบด้วย
เขาแกล้งเฉยๆเขาแกล้งไอ้นี่ก็ ตอบหมดทุกอย่าง
ที่คุณแนนขยับจะสอบแล้วแต่นึกได้เลยทำเป็น
ลูกใครลูกใครเนี่ยลูกใคร ล้อเล่นนะลูกครูล้อครูแอนเล่น
ไล่ระดับนิดนึง
เคลียร์สาย
แล้วก็ต่อมันจะค่อยๆเบาก็ให้มันค่อยๆเบา
อ้าวผู้หญิง
อยากจะ มันตกใจอ่ะ
ไอ้ใจมันดีกว่านี้ เหมือนกันมันเหมือนแบบ
มันเยอะไปหน่อย คือมันมีอะดี แต่ว่าต้อง balance มันให้มัน
วันเสาร์ห้าม มาตรฐานแย่กว่านี้นะ นี่กำลังมา
มากกว่านี้ครับ
ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วลูก
ต้องให้ลุ้นตลอดเลย
มันไม่ต้องการเข้าไป
เหนื่อยนะลุ้น
ตอนเริ่มไปถามครูดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ปุ้ม
เสียงไป
เก่งแล้ว